กราบสวีดัสสวัสดีกับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ มาพบเพาะเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหน ได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อาจารย์ณัฏฐ์นะครับ อาจารย์ณัฏฐ์นะครับงวดนี้ให้มานะครับให้หลัก 2 หลัก 7 นะครับ หลัก 2 นะครับ 24 28 20 12 62 92 หลัก 7 นะครับ 75 74 79 07 37 87 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ อาจารย์ณัฏฐ์นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลมานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ รวยเร็วทันใจ รวยเร็วทันใจนะครับ หลัก 10 ล่างนะครับ ให้หลัก 0 หลัก 2 หลัก 3 หลัก 7 ให้หลัก 0 หลัก 2 หลัก 3 หลัก 7 ล่างนะครับ เด่นนะครับ ให้หลัก 2 หลัก 3 เน้นหลัก 3 นะครับ 1 3 5 3 1 3 5 3 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ รวยเร็วทันใจนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ โคตรแม่นนะครับ โคตรแม่นนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ ให้หลัก 3 หลัก 4 นะครับ ให้หลัก 3 หลัก 4 นะครับ ให้มานะครับ ให้หลัก 3 หลัก 4 หลัก 0 นะครับ เด่นมากนะครับ 31 32 36 39 เด่นรองนะครับ 41 42 46 49 สำรองนะครับ 01 02 06 09 3 ตัวนะครับ ให้หลัก 7 หลัก 3 หลัก 6 7 3 6 7 3 6 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ โคตรแม่นนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ปักหลัก 10 ล่าง ปักหลัก 10 ล่างนะครับ ชุด 2 ตัวล่างนะครับ 12 ชุดนะครับ หลักร้อยนะครับให้หลัก 0 หลัก 10 ให้หลัก 3 หลักหน่วยให้หลัก 4 หลักร้อยนะครับ 01 03 06 07 หลัก 10 นะครับ 31 33 36 37 หลักหน่วยนะครับ 41 43 46 47 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลมานะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ฝันว่ารถหายนะครับ ทะเบียนรถนะครับ 5029 ทะเบียนรถนะครับ 5029 ฝันว่ารถหายนะครับ 3 ตัวให้มานะครับ 502 529 0 2 9 0 5 9 2 ตัวนะครับ 02 29 59 02 29 59 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ฝันว่ารถหายนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ รางวัลที่ 1 นะครับให้มานะครับ ให้หลัก 1 หลัก 6 หลัก 9 หลัก 5 หลัก 0 หลัก 3 3 ตัวหน้านะครับ 3 8 4 2 6 1 3 ตัวท้ายนะครับ 0 6 6 7 8 0 2 ตัวท้ายนะครับ 6 2 เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขออกวันอังคารเด่นให้หลัก 5 หลัก 9 นะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขดังนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ เลขดังนะครับ 3 ตัวให้มานะครับ 728 768 710 728 768 710 2 ตัวนะครับ 28 10 68 28 10 68 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขดังหลวงพ่อปู่ศิลา เลขดังหลวงพ่อปู่ศิลานะครับ ให้มานะครับ 59 95 59 95 กราบบารมีหลวงปู่สาธุสาธุสาธุนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขดังหลวงปู่ศิลานะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โชคดีมีโชค กราบสวัสดีครับ รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง